จีบผู้ชายขี้อายต้องใช้สิ่งนี้ นั่นก็คือคุณจะต้องไม่เลิกลาเลิกลาในที่นี้ก็คือหมายถึงว่าคุณไม่ต้องหยุดที่จะจีบหยุดที่จะทำคะแนนนะครับคุณต้องทำไปเรื่อยๆไม่ว่าจะท้อแท้สิ้นหวังหมดหวังหมดกำลังใจไปต่อไม่ได้นอนกลนอันนี้ไม่เกี่ยวแล้วกลนไม่เกี่ยวแล้ว <laughs> ถ้าเกิดคุณชอบเขามากพอ ทำไปเถอะครับทำคะแนนไปเถอะครับจีบไปเถอะครับอาจจะใช้วิธีการเสน่ห์ต่างๆแต่หลักๆก็คือคุณจะต้องไม่หยุดนะครับที่จะจีบเขาต่อไปทำไมถึงเป็นเช่นนั้นต้องย้อนกลับมาที่ตัวผมเองนะแล้วก็หลายๆคนที่เคยมาปรึกษาผมตั้งแต่สมัยผมวัยรุ่นน่ะเมื่อปี2ปีที่ผ่านมาตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าถึงตัวผมเองจะไม่ได้เป็นคนที่หล่อ perfect อลังการงานสร้างอะไรไม่ใช่แต่ก็มีคนมาชื่นชอบในสิ่งที่ตัวผมเป็นเหมือนกันนะครับนี่แอบโม้แอบโม้จะว่าโม้ก็ไม่ใช่หรอกเพราะว่าคนอื่นๆเนี่ยมีแต่คนชอบไงผมน่ะมีแบบเขาเรียกว่านับคนได้นะครับน้อยมากๆแต่คือตอนนั้นเนี่ยเราก็แอบปลื้มคนคนนั้นอยู่เช่นเดียวกันแล้วน้องคนนั้นก็มาชอบเราด้วยเฮ้ยมันเป็นอะไรที่ดีแต่ผมเป็นคนขี้อายในเวลานั้นนะครับเป็นคนขี้อายมากจะขึ้นหน้าห้องเอาแค่หน้าห้องนะครับขึ้นหน้าชั้นเรียนขึ้นออกไปขึ้นเวทีที่เกิดขึ้นคือผมเป็นคนขี้อายมากถึงมากที่สุดดังนั้นผมจะมาพูดในฐานะคนขี้อายให้คุณฟังว่าถ้าเกิดคุณชอบคนขี้อายนะคุณจะต้องไม่หยุดที่จะจีบเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยคือก็แอบรู้นะว่าเขาอาจจะชอบเรา แต่เราขี้อายมากจนไม่กล้าที่จะไปพูดว่าเออชอบนะหรือว่าคบเราเป็นแฟนไหมหรือว่าไปไหนด้วยกันคือมันอยู่ในปากอะ <laughs> นึกภาพออกไหมคือมันติดอยู่ข้างในปากแบบอยากจะแบบชวนอยากจะคุยอยากจะจีบอยากจะอะไรแต่ด้วยความที่เราเป็นคนขี้อายเราเลยไม่กล้าพูดออกไปทำให้คนที่มาชอบเราคนนั้นก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะตกลงพี่เขาชอบเราหรือเปล่าก็อาจจะเริ่มห่างแบบไม่จีบดีกว่าไหมไม่คุยกับพี่เขาดีกว่าพี่ก็คงไม่ชอบหรอกอะไรประมาณนี้นะครับดังนั้นฐานะที่ผมอยู่ในผู้ชายขี้อายคนหนึ่งในวงเล็บนะครับว่ามากด้วยผมอยากจะบอกกับทุกคนที่กำลังจีบหรือชอบคนที่ขี้อายเช่นเดียวกับที่ผมเคยเป็นวิธีการก็คือคุณอย่าหยุดยั้งครับจีบไปเรื่อยคุยไปเรื่อยทำคะแนนไปเรื่อยๆแล้ววันหนึ่งเมื่อคุณเข้าไปใกล้เขามากพอสนิทเขามากพอแล้วเขามั่นใจในตัวคุณแล้วว่าคุณชอบเขาแน่นอนเนี่ยเขาก็จะกล้าเผยใจออกมาถึงตอนนั้นนะคุณจะโรแมนติกมากกับผู้ชายขี้อายเช่นเดียวกับผมครับ โรแมนติกโรแมนติก